ครับสวัสดีครับกับช่องบีมคุงครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับเป็นคลิปที่สิบห้าแล้วนะครับ พาไปสิบห้า part ได้ไหม คลิปนี้มันจะสร้างบ้านแล้วนะครับ ใช่ไหมครับคุณไหน
ใช่แล้วครับ
เอาดีๆนะครับสร้างนะครับ เออ
เออ สร้างบ้านแถวนี้ดีไหม แถวแถวนี้ไม่ค่อยมี monster เท่าไหร่
ครับ คุณนายครับตัดต้นไม้ไปเรื่อยแล้วก็ไปใส่กล่องนะครับ
ครับ
ส่วนผมจะลงไปหาแร่ครับ
เจอทองไหมนะ
เดี๋ยวผมไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
ถ้าเจอแล้วก็ยิ้มแฉ่งแน่นอน
แต่โอกาสเจอมันยากครับ
โอ้ ต้นไม้รูปร่างไก่
เดี๋ยวผมทำที่ขุดเหล็กแล้วลงไปด้วยดีกว่า ไปหาอาหารก่อนไปนึง
โอ้
อาหารเรามีจำกัดมากเลยครับคุณนาย
ใช่แล้ว
แกะ แกะไม่มีเนื้อ
แปลกแฮะ แกะไม่มีเนื้อ
ใช่ครับ
แล้วมัน แล้วพวกนั้นมันใช้อะไรที่ไม่ใช่เนื้อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก่อนนะครับตอนนี้ผมจะไปหาเนื้อกันนะครับ
ครับ
เพื่อเอาชีวิตเพื่ออยู่รอดครับ ผมต้องลงไปในถ้ำลึกครับ จะได้ออกมาตอนไหนก็ยังไม่รู้ครับ
อืม โอ้แม่น้ำ
อืม สรุปคือหาผมหาไม่เจอครับ เอาเป็นว่าผมลงถ้ำเลยแล้วกัน
อย่าเป็นเหมือนหมูป่าอาคาเดมี่นะ
ไม่หรอกครับ คุณนายเดี๋ยวผมเอาที่นอนลงไปอันหนึ่งด้วยนะเผื่อผมอาจจะไม่ได้ขึ้นมาอีกเลย
ครับ
พูดแบบนี้คุณนายไม่รู้สึกเสียใจบ้างเหรอครับ
ไม่
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาถ่านไว้ข้างบนให้สักสิบ
จิตใจทำด้วยเหล็ก
สักสิบก้อนนะครับเดี๋ยวผม
แต่ไม่ดีกว่า
คุณนายครับอย่าเพิ่งขุดเสียผมคราฟอยู่
ลืมไปเรื่องของฉัน ก้อนสีขาวๆนี่คืออะไรเหรอ
สีขาวนะครับ
เนี่ยครับ วางมาสองก้อนเรียงกันเนี่ย
ขาวนี่ผมก็ไม่รู้ครับผมขุดมาจากใต้ดินครับ
อืม ไม่ใช่ถ่านหรอกเหรอ
ไม่ครับ
โอ้ แกะมองหน้าคุณด้วย
อ่าเอาเรื่องครับ อืม
ว้าว เก่งจังเลย
ผมลงไปข้างล่างก่อนนะครับคุณนาย
ครับ
มีของกินเรียบร้อยแล้ว ผมลงไปละคุณนายไม่ต้องตามนะครับผมจะลงไปคนเดียว
ครับ โอ้ ขวานเหล็กฟันแกะครั้งเดียวตาย
โอเคครับ ซอมบี้ คุณนายคุณนายครับ
อืม
ว่ามีครับมันมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งนะ
อะไรเหรอ
เวลาคุณวางของอะไรแล้วแต่ วางทรายมันก็จะตกใช่ไหมครับ
ครับ
วางพวกอะไรพวกนี้ตกหมดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วางหินกับพวกดินมันไม่ตกครับ
ยังไงเหรอ
พวกมันแปลกนะครับทั้งที่น้ำหนักมันเยอะกว่ากันตั้งเยอะครับ
มันลอย
แต่มันกลับไม่ตกมันแปลกครับ
มันลอยเหรอ
เกมไหมครับนี่ก็มีอะไรแปลกๆเนาะใช่ครับ มันลอยมันแปลกมากเลยครับ
แต่ละอันมันมีแรงโน้มถ่วงไม่เหมือนกัน
คุณนายครับมันไม่มีแรงโน้มถ่วงครับ
แล้วเราไม่ให้มันไม่ลอยได้ล่ะถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง ต้องมีอยู่แล้วไม่งั้นตอนนี้เราลอยได้แล้ว
ก็คงนั้นครับ
ลอย
ลอยแบบเดอะทอยเลยครับ
ลอยเหมือนซูเปอร์แมนอะเหาะไปได้เลย ถ้ามีตาถ้ามีตาเป็นเลเซอร์คงจะดีนะเนี่ย
โอ้คุณนายครับมันเป็นแค่การ์ตูนครับ
เผาแกะเป็นไก่ย่าง ไม่สิเผาไก่เป็นไก่ย่าง
มันไม่แปลกปกติครับ
อืม ไม่แน่ก็คือแกะอ่าไม่สิไก่อาจจะไหม้ก่อนไปแล้ว
คุณนายครับ
หืม
จะมืดยังครับคุณดูเวลา
ยังครับ
ครับ งั้นก็ไปต่อ คุณนายครับแท่งเหล็กผมเหลือแค่สองก้อนเองนะครับ
ว้าว
โอเคผมจะลงไปสำรวจถ้ำมันนะคุณนายครับ
อือหือ
ถ้า คุณนายไม่รู้สึกเศร้ากับผมบ้างครับ
ยังไงเหรอ
ผมจะลงไปสำรวจถ้ำมันนะ
ไม่ครับ
โอ้โหคุณนาย คุณนายยังมองเห็นชื่อผมหรือเปล่า
เห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่ใช่ไหมครับผมคิดว่าไม่เห็นแล้ว โอ้ โหทาง
หืม
อะไรเนี่ย
เต็มไปด้วยอุปสรรค
อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย
อู้เป็นหมูป่าฮันเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมเป็นป่าแค่นี้มีแล้วคุณนาย
โอ้ทะเลทรายใกล้จะค่ำแล้ว
ครับ
อู้แอปเปิ้ล แต่เสียดายไม่ใช่สีทอง งั้นฉันขอนอนก่อนนะ
ไม่ต้องนอนพร้อมกันเท่านั้นครับคุณนาย
อ๋อ
ถ้าคุณนายนอนผมก็ต้องนอนครับ โอเคงั้นเรานอนพร้อมกันนะครับ
โอ้แอปเปิ้ล
คุณนายนอนครับ กดนอนครับ นายคุณกดนอนแล้ว
พี่นนท์จ๋า นอน
โอเคครับ
ทอฟฟี่
ผมไงครับผม
โอ้ตื่นเช้าแล้ว มันมัน creeper creeper
อุ้ย คุณนายครับอย่าหนีอย่างมันครับ
อ่าเกือบโดนโอ้โห
อะไร
ไม่จริง เหลือแค่ชีวิตเดียวโอ้โหรอดตาย
คุณนายคุณนายคุณนายต้องรักษาชีวิตเอาไว้นะครับจะตายขึ้นมาทำไง เฮ้ย
เอ
skeleton
อ
ผมได้ยินเสียง skeleton นะแต่ไม่รู้มาจากทางไหน
ผมขอนี้เถอะ อืม เออ นี่มันอันตรายจริงๆแอปเปิลขอกินดีกว่า
ลงมือจะได้เลยมั่ง จะได้พวกทองมั่งไหมเนี่ย โอ้ย
อ่า
หาแมงมุมดีกว่า
อ้าว
อืม คุณนายครับตอนนี้คุณนายทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะย้ายถิ่นฐาน
คุณนายย้ายถิ่นฐานไปไหนครับ
ไปใกล้ๆคุณ
คุณจะลงมาข้างล่างเหรอครับ
ไม่ครับ
คุณมองเห็นชื่อผมอยู่ไหมครับ น่ากลัวเหลือเกิน
ยังครับผมตอนนี้ผมกำลังระแวงอู้ creeper มาอีกตัวแล้ว
คุณต้องหนีมันให้ได้นะ คุณนายครับ creeper มันตีแรงมากเลยนะครับ
วิ่งวิ่ง มันก็ตายเหมือนกันเลยครับ
ครับ
แต่เราก็ตายเช่นกัน
ใช่ครับ
อืม
อืม
ไม่เจอ
ไม่เจออะไรแล้วครับ
ชื่อคุณครับ
อ้าว ผมลงมาลึกมากเลยนะครับ
มันอาจจะแบบลึกจนมองไม่เห็นชื่อแล้ว
อุ้ย
โอ้เห็นแล้ว ลึกมากเลย ในที่สุดก็เจออาหาร
ง่ายดีไม่ต้องฆ่าด้วย
เจอหมูครับผม
คุณน้าผมลงมาข้างล่างนะครับ ว่าจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วก็ได้ครับ
อืม
คุณนายครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วแต่ครับ
ครับ
ผมจำทางไม่ได้แล้วครับตอนนี้
หมูตัวผอมจัง
โอ้ ลาวา
ว้าว
ตกไปนี่ อุ้ย ชิบหายเกือบตกลาวา
อืม
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
จะบอกนะว่าเกือบตาย
ใช่ครับ ผมเกือบตายเพราะลาวาครับ
โอ้มีต้นไม้งอกออกมาตรงที่เรา
อุ้ย
เคยปลูก
โอ้โห คุณนายผมเกือบตายเพราะลาวาเมื่อกี้ โอ้ย ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก เลสโตน คุณนะครับ
หืม
แล้วว่าเราควรจะทำคลิปแบบ แยกกันไปเลยดีกว่ากว่าจะเจอกันอีกครั้งก็นานนะ
ใช่
คุณมองเห็นชื่อผมไหมครับ
อื
ไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ม ไม่เห็นแล้วครับเพราะคุณลึกขุดลึกเกินไปแล้ว
ใช่ครับโอ้ย
นั่นมันสเกเลตัน
ผมว่าจะต้องตายนะ
เอ้ยมันยิงตลอด
ผมจะต้องตายครับ โอ้ยแต่ไม่ตายครับเกือบตาย
อ้าย
มันตามไม่เลิกเลย จะรอดไหมเนี่ยอู้ทอง
หืม
เจอทองครับคุณนาย
ไหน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 
นี่ครับผมเจอทองครับ
ว้าว
โอ้ยเจอทอง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
เอานี่มันสุดยอด
ผมจะตายเลยแล้ว หาแล้วไม่มีกินเลย คุณนายผมว่าคลิปนี้มันเริ่มยาวไปแล้วนะ
อืม
ผมว่าผมควรตัดจบดีกว่า
ครับ
โอเคครับก็ขอตัดคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้มันยาวโอเคครับผมขอตัดคลิปจบเป็น part ที่สิบห้าเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ